ผ่านพ้นไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับการประกวดนางงามเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งสาวงามที่ได้คว้าตำแหน่งในปีนี้ได้แก่แอนแอนโทเนียโพซิ้วค่ะ MUT สามสิบเอ็ด จากจังหวัดนครราชสีมานะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอเนี่ยโอ้โหเต็มเปี่ยมไปด้วยออร่าความงาม แล้วก็พลังแห่งความสร้างสรรค์จนสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จค่ะ แล้วก็ได้ครองมงกุฎก็คือ Light of Glory นะคะมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเธอได้เลยค่ะ คือตัวแทนสาวไทยที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขัน Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ และล่าสุดเรื่องนี้เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ เส้นทางแห่งความเจิดจรัสของเธอนั้นเนี่ย แอนโทเนียโพซิ้วค่ะ เคยเป็นผู้เข้าประกวดใน The Face Season หนึ่ง ด้วยนะคะ แต่ในครั้งนั้นค่ะ แอนเนี่ยมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ รวมถึงเธอเองนี่แหละค่ะ เป็นลูกทีมของเมนเทอร์พลอยเชอร์มานนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยแอนไม่ไปถึงฝันคุณผู้ชมค่ะ ถูกเลือกเข้าห้องดำแต่ก็เหมือนตอนนั้นจะถูกคัดออกไปด้วยนะคะ จากประสบการณ์แล้วก็การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเธอพัฒนาตัวเองของเธอทำให้แอนโทเนียค่ะ ก้าวเข้าสู่เวทีนางงาม แล้วเป็นตัวแทนประเทศไทยในวันนี้ค่ะ เพื่อจะไปเข้าร่วมการประกวด ใน Miss Universe นะคะ แน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อีกเวทีหนึ่งเธอค่ะ เคยเข้าร่วมการประกวดก็คือเป็น Miss Supranational สองพันสิบเก้า มาก่อนนะคะ รวมถึงตัวเธอเองเนี่ย สามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองค่ะ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยนะคะ ในการครอบครองมงกุฎระดับนานาชาติได้สำเร็จค่ะ จนกระทั่งนะคะ ล่าสุดแอนโทเนียโพซิ้วเนี่ยก็กลับมาสร้างออรอยยิ้มให้กับแฟนๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการคว้ามงกุฎ MUT สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เตรียมที่จะลุยเวทีใหญ่ระดับโลกนะคะสะบัดธงไทยให้กระหึ่มอีกครั้งหนึ่ง ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในปลายปีนี้นั่นเองค่ะ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเธอกันด้วยนะคะ